เอาล่ะในที่สุดผมก็กลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่หายไปนานนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Green Hell โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผมจะเล่นเป็นผู้เล่นแบบเดี่ยวนะฮะเล่นเป็นเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็เล่นเป็นเดินเล่นในสวนแล้วกันเพราะว่าในคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเคยเล่นไปผมเคยเล่นไปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปสั้นๆก็ผมเล่นเป็นต้อนรับสู่ป่านะครับถ้าเปรียบเป็นภาษาอังกฤษก็ normal ละมั้งนะครับก็เป็นโหมดปกตินะฮะมันก็ยังยากนะครับบอกเลยว่าตายเอาตายเอานะครับเพราะฉะนั้น เล่นง่ายสุดแล้วกันเอาล่ะตอนนี้เราก็เข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็บอกเผื่อไว้สำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักเกมนี้นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับมันคือเกมเอาชีวิตรอดในป่าอเมซอนนะครับเกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณ ผัวมาตามหาเมียครับโดนจับตัวไปนะฮะอาจจะเป็นพวกคนป่าที่จับไปนะฮะก็เป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้นะครับนั่นแหละประมาณนั้นเรื่องคร่าวๆแต่ไม่ว่าเราจะไปสนเนื้อเรื่องเลยนะครับเรามาเล่นเอาชีวิตรอดเฉยๆก็พอนะครับถือว่าเล่นเอาสนุกนะครับคือเกมนี้มันค่อนข้างเล่นยากนะคือมันจะมีอันตรายอยู่รอบตัวเราเลยนะครับแม้แต่ที่ตีนเราเนี่ยอาจจะมีแบบรังมดอาจจะมีแบบ แมงมุมอาจจะมีแบบ งูนะครับเยอะแยะไปหมดอ่ะคือมันอันตรายอ่ะฉะนั้นเนี่ยเล่นแล้วต้องระวังมากเลยนะครับไม่รู้ว่าผมระวังเกินไปหรือเปล่านี่เล่นง่ายสุดนะเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง ตรงนี้มีเชือกนะครับมีเชือกเราก็เก็บเชือกไป เป็นเถาวัลย์นะครับมันเอาไว้ใช้เป็นเชือกได้นะฮะ เห็ดครับเห็ดไม่ทราบชื่อนะครับแดกได้ป่ะไม่รู้นะครับเก็บไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีเห็ดอีกแล้วเก็บเห็ดมาครับเห็ดแดงเห็ดเหลือง โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอน้ำตกครับ แล้วก็มีหอยทากครับเก็บแม่งเลย แล้วก็มีใบบัวด้วยนะครับใบบัวบกใบบัวดินใบบัวน้ำเก็บมาเลยบัวใบบัวอะไรใบบัวสายดอกบัวสาย น้ำไม่ปลอดภัยครับอย่าไปกินนะครับ เฮ้ยผมเจอหินแล้วโอเค ได้หินหนึ่งก้อนครับ ผมคิดว่าถ้าเราเดินเลียบน้ำไปเนี่ยเราน่าจะเจออะไรบางอย่างนะครับเช่นหมูป่าที่อยู่ตรงหน้านั้นโอเคเดี๋ยวเราเดินเลียบน้ำไปแล้วกันนะฮะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นแหล่งน้ำได้อยู่นะเนี่ย แล้วก็ดูมีหมูป่าแต่ปัญหาก็คือน้ำมันไม่ได้สะอาดขนาดนั้นไง หรือเราจะปักหลักอยู่ตรงนี้ดีเอ้ยตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามันก็พื้นที่โล่งๆอยู่นะครับ อ่ะไม่เป็นไรวันแรกนะครับเราก็ปักหลักอยู่ที่นี่เลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมไปได้หนูมาตัวนึงด้วยนะครับเก็บได้มานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการคราฟเป็น มีดนะครับมาสักเล่มหนึ่งแล้วกันเอาไว้ใช้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำเป็นไอ้นั่นดีไหมเป็นขวานนะขวาน โอเคขวานมา เอาล่ะอันดับแรกนะครับผมจะเคลียร์ต้นไม้บริเวณแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะตัดมันไปก่อนเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้สร้างเป็นที่พักชั่วคราวนะครับหรืออาจจะจริงจังเลยก็ได้นะครับผมมีแผนว่าผมจะเล่นเกมนี้แล้วผมจะเล่นสร้างอะไรไปเรื่อยนี่แหละ เราจะตัดต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับเพื่อเอาไม้นะฮะไปทำนู่นทำนี่ ได้แล้ว เราก็ กระเทาะซุงครับแล้วก็เอากิ่งไม้ยาวครับประดิษฐ์เป็นหอกขึ้นมา ออกมาแล้ว จิ้มเขาให้จิ้มเขาให้ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีผึ้งมีต่อมีแตน ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ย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  ไม่ หอกกู มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ตรงนี้คืออะไรอะยาสูบป่าวะ มันคือใบยาสูบไหมที่เอาไปทำรักษาพิษได้ใช่เปล่า ใบยาสูบครับดอกยาสูบโอเคมีระยะเวลาการเน่าด้วยนะครับ11ชั่วโมงนะครับเราต้องรีบกินรีบใช้นะ แนะนำว่าเอ้ยแม่ง เอ้ยตัวนี้เราบรรทุกของไม่ใช่บรรทุกของบรรทุกขนของอยู่ในกระเป๋าตอนนี้อยู่ที่48กิโลนะครับกระเป๋ามารองรับได้แค่50นะฮะถ้ากระเป๋าเต็มก็คือจบเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอาจจะต้องเลิกเก็บของแล้ว โอเคเดี๋ยวผมคาบขวานมาอีกอันแล้วกัน โอเคตัวนี้ เราจะต้องไม่พลาดเด็ดขาด เราจะต้องไม่พลาดเด็ดขาด ค่อยๆย่องไปเตรียมจิ้มให้ดี ปักกลางหลังจึ๊ก โดน ได้แล้ว โอเค เจ้าหมูป่า เพคคาลีชื่อแปลกๆขออนุญาตแล่เนื้อเลยแล้วกัน มา ได้อาหารเย็นแล้ววันนี้ หวังว่าจะไม่หิวตายเหมือนคราวที่แล้ว ตอนนี้ตัวเราสกปรกนะครับเดี๋ยวเราล้างตัวสักหน่อยแล้วกัน ล้างด้วยน้ำที่มันไม่สะอาด ถือว่าเป็นอะไรที่ ไม่ใช่ความคิดที่ดีแต่ว่าแต่ทำไมมันเดินหนืดๆวะเนี่ยเอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยผมงงมากเลย อ๋อตอนนี้อ๋อผมเข้าใจแล้วทำไมเราเดินหนืด น้ำหนักมันเกินโอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วครับ โอเคมีเหตุผล เดี๋ยวนะ ผมอาจจะต้อง ผมจะทำเป็นที่รองน้ำฝนไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า ชิบหายแล้วไม่มี อ้าวอย่างนี้ก็เจ๊งดิแล้วผมจะกินน้ำยังไง หรือว่าผมจะต้องกินน้ำในนี้ชิบหายแล้ว โอเคแต่ไม่เป็นไรค่าอาหารเรายังอยู่ดี แต่ก่อนอื่นเลยผมอาจจะต้องขนของลงก่อนตอนนี้มันหนักมาก ปัญหาตอนนี้อาหารเราน่าจะไม่มีปัญหาแล้ว แต่ปัญหาคือน้ำเนี่ย เราจะหาน้ำกินยังไงนี่แหละปัญหาหรือเราจะกินน้ำนี่แต่ที่แน่ตอนนี้ครับผมวางกองไฟตรงไหนไม่ได้เลยอะทำไงอะ งั้นสร้างคาบิน ได้ไหม ไม่ได้มันแดงเหมือนกันชิบหายแล้วแล้วกูจะอยู่ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คบเพลิงโอเคคบเพลิงได้อยู่ แล้วก็ใช้ได้ไหม ใช้ มันจุดไฟไม่ได้อะ เอ้ยมีปิงเกาะขาชิบหายแล้ว ใช่ไหมมันมีปิงติดอยู่ มันขึ้นแจ้งเตือน น้อย ไหนวะ โอ้นี่ไงเจอแล้ว ปิงออกไป มีอีกไหม มีอีกไอตัวนี้ โอเคหมดยังอะ โอ้โหเต็มเลย มันมืดมากเลยอะแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ ออกไปนะ เดี๋ยวนะผมต้องคำมา โอเคคำโอเคคำได้อยู่ผมมองไม่เห็นเหมือนกันผมกดมั่ว <laughs> ผมกดมั่วคำเอาอันนี้มันสอนวิธีการรักษาปิงเด็ดปิงออกจากตัว ผมอาจจะต้องรอตอนเช้านะท่านผู้ชมเพราะตอนนี้มันมืดมากเลยมองไม่เห็นห่าเหวอะไรเลยนะครับแล้วคือผมก็ สร้างหาอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นพื้นที่ราบอ่ะ เอ้ยไม่ใช่พื้นที่ราบพื้นที่แบบพื้นที่เนินอ่ะเป็นเนินอ่ะมันต้องเป็นพื้นที่ราบลุ่ม ราบลุ่มราบเรียบ ตอนนี้มั่วหมดแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ยฝั่งนู้นผมว่าฝั่งนู้นน่าจะสร้างได้ ใช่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  ไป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  รีบรีบเดินหน่อยพวก อดทนอีกนิดนึงโอ้ยได้เว้ย โอเคปักหลักเลยครับ โอเค ขนของขนของ เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดสิ่งที่จำเป็นพวกนี้เก็บเก็บเก็บ เอามาให้หมดใบไม้เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย ตะขาบ มึงจะบ้าเหรอ ไอ้เวรเอ้ย น้อยนะแก มันมุดดินไปแล้วชิบหายแม่งไม่ถูกกับตะขาบผมไม่ถูกกับตะขาบเป็นอย่างแรง ใส่กิ่งไม้ ใส่กิ่งไม้ใส่กิ่งไม้กิ่งไม้หมดอ้าวชิบหายแล้ว กิ่งไม้เอ้ยเดินหน่อยอดทนหน่อยอดทนหน่อยมันอีกนิดเดียว แล้วเราทำไมต้องมาสร้างข้างๆรังแตนด้วยวะไม่เข้าใจ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย กิ่งไม้ยาวโอ้ยมึงนี่เรื่องมากเหลือเกิน มาแล้วอีกแค่ไม่กี่ใบก็จะเสร็จแล้วคาบินโอเค ได้สักทีแล้วกูก็ นอนครับ save เลยนอน เฮ้ย โอเคของตรงนี้ที่เราทิ้งไว้โอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย มึงอีกแล้วเหรอไอ้เชี่ยเอ้ย กูแม่งสะดุ้งเฮือกเลย ท่านผู้ชมผมว่าผมอาจจะต้องทนกินน้ำในนี้นะครับ แล้วผมอาจจะต้องเสี่ยงกับพยาธินะครับเสี่ยงกับพยาธิ แต่ว่าผมอาจจะได้น้ำในปริมาณที่ พอสำหรับ การ อยู่ อาศัยนะครับโอเคผมไม่ติดพยาธิว่ะ โอเคโชคดีไป เดี๋ยวเราจะต้องตัดไม้สักหน่อยนะครับ เพื่อทำ กองไฟนะครับเราตัดต้นนี้เลยแล้วกัน เฉาะเข้าไปเก็บมา เก็บมาใส่โอเค โอเคแล้วก็ก่อไฟด้วยสว่านมือใช้ มา ก่อไฟ ปั่นไฟจะต้องมีใบไม้แห้งหรือว่าเส้นใยอะไรบางอย่างที่มันแห้งๆ แล้วก็ปั่นไฟ แล้วก็เอาไปใส่ข้างในกองไฟ เอาไม้กระดานมาหนึ่งอัน เพื่อเติมเป็นเชื้อเพลิงแม่งเลย ดีไหม ตอนนี้เชื้อไฟมันไม่น่าจะหมดง่ายๆแต่ผมใส่ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคแล้วก็เอาเนื้อมา เนื้อ ไอเดี๋ยว แลหนูก่อนแลหนู โอเคตอนนี้เราได้เนื้อหนูด้วย เอาเนื้อ อันไหนก่อนดีเอาอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้มันเหมือนจะเสีย แล้วก็เอามากินก่อนแล้วกันโอเคตอนนี้ผมก็รอดตายแล้ว ผมอยากรู้ว่าผมจะทำอะไรกับไอตัวต่อตรงนั้นได้บ้าง ถ้าเกิดผมเดินเข้าไปผมอาจจะโดนมันต่อยนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงนะครับไม่รู้ว่ามันคือตัวต่อหรือผึ้งนะ อาจจะเป็นผึ้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ยุ่งกับมันเนี่ยผมว่าก็น่าได้อยู่นะครับผมรู้สึกว่าที่ที่อันตรายแบบนี้นะครับมันคือที่ที่ปลอดภัยนะครับที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดถ้าเราอยู่กับไอ้พวกนี้หมายความว่าในรัศมีนี้นะครับจะไม่มีสัตว์ร้ายอะไรมาทำอะไรเราได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปย้ายถิ่นฐานกันใน part ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะจบลง ชิบหายแล้วท่านผู้ชมผมว่า ผมทำพลาดสุดๆเลยที่มาก่อไฟตรงนี้ เพราะว่าแม่ง มันวางไอ้นี่ไม่ได้อะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เอางี้แล้วกัน เราวางตรงนี้เดี๋ยวเราย้ายกองไฟดีกว่าผมเก็บเนื้อมาก่อน ย้ายเนื้อตากฝนครับ แล้วเราทุบกองไฟทิ้งแล้วกัน ทุบ ทุบ ทุบโอเคได้กิ่งไม้มา โอเคอย่างดีที่มันได้กลับคืนบ้าง เดี๋ยวเรามาก่อตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยเราอาจจะต้องแบกซุงมาใส่ หนึ่ง หนึ่งละหนึ่งสองโอเคเหลืออีกสองครับตัดต้นไม้ โอ้ย ใส่เชือก ใส่เชือกโอเค ต่อไปก็ทำหลังคาครับหลังคา หลังคาหลังคา หลังคาเป็นใบปาล์มโอเคหลังคาใบปาล์มครับป้าบเขาให้ มาใบปาล์มเรามีเยอะอยู่แล้วใส่เข้าไปปาบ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  เก็บมาเก็บมาเก็บมา ปาบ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 โอเค เรียบร้อยครับสำหรับหลังคานะฮะ เดี๋ยวเรายกซุงออกไป วางตรงนี้โอเคแล้วก็ทำการ ก่อกองไฟก่อกองไฟ กองไฟอยู่ไหนกองไฟ วาง ใส่กิ่งไม้เร็วๆก่อนที่เนื้อกูจะดิบหมดไอเวน เนื้อเหลือกี่ชั่วโมง ไม่ เนื้อเน่า ชิบหายอันนี้เหลืออีก1 ชั่วโมงเราต้องรีบกินแล้วไม่ได้แล้วโอเคคือมันจะเน่าไม่ใช่นะหรอกนะครับมันไม่คุ้มเสียนะฮะ เราต้องรีบก่อกองไฟแล้วงานนี้ เนื้อเน่าไปแล้วอะทำไงอะ เนื้อเน่าเอ้ยว่าแต่ในเนื้อเน่ามีหนอนปะ ใช่ไหมเฮ้ยมีหนอนจริงด้วย โอเคเก็บเลย เราจะเก็บหนอนไปไอ้นั่นนะครับ เดี๋ยวเราย่างนี้ก่อน โอเคย่าง โอเคครับ แล้วก็ในนี้ หนอนมันเราสามารถเอาไปไอ้นี่ได้ เอาไปเป็นกับดักได้นะครับกับดัก ไอ้นี่ดักแด้ดักแด้กินได้นี่ เอาล่ะตอนนี้ร่างกายของผมมันขาดไขมันนะครับไขมันคือสีเหลืองนะครับสีแดงคือโปรตีน เอ้ยใช่ป่าวะ กูมั่วแล้วไม่ใช่แล้วไขมันคือสีเขียวต่างหากสีเหลืองนั่นมันคาร์โบไฮเดรตนะครับสีแดงคือโปรตีนแล้วก็สีฟ้าคือน้ำนะฮะซึ่งน้ำตอนนี้เรายังไม่ขาดสักเท่าไหร่ถ้าขาดเราก็มากินน้ำตรงนี้ได้นะครับกินไปก่อนนะครับสกปรกอะไรไม่สกปรกเดี๋ยวค่อยว่ากันในน้ำอาจจะมีปรสิตอะไรอย่างงี้อยู่นะมันอาจจะลงท้องเราแต่ว่า เดี๋ยวมันก็ย่อยหายไปเองได้นะครับอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นนะสำหรับปรสิต เดี๋ยวเราจุดคบเพลิงสักหน่อยแล้วกันเพื่อความสว่างไสวเอาชิบหายโดนฝนระดับเลยไอเวน ไหนๆผมก็มีกระดูกแล้วผมขอเอากระดูกมาทำเป็นมีดนะครับ เหลากระดูกให้กลายเป็นมีด ว้า ความคงทนนั้นสุดยอดครับมีกระดูก โอเค เราก็ ตัดมัน โอเคครับตอนนี้เนื้อสุกแล้วนะครับเราเก็บมา โอเคแล้วก็เอามาแดกซะ เอ้าเนื้อกูเน่าอีกแล้ว โอ้ โอ้ เครียดเลยกูเครียดเลย เดี๋ยวย่างเนื้อหนูแล้วกัน เฮ้ยโอ้โห ท่านผู้ชม <laughs> มันไปหมดเลยอะ เห็ดเหิดกูไปหมดแล้วเน่าหมดแล้ว แย่มาก แดกก่อนแล้วกันโอ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเนื้อให้พลังงานดีมาก ไม่รู้ว่าเนื้อมันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง รู้สึกว่าจะ1วันโอเคโอ้ยแต่เนื้อให้เยอะมากนะครับให้พลังงานให้โปรตีนให้ไขมันเยอะมาก ไอเห็ดนี่เรากินได้ไหม เอ้ยได้ว่ะคาร์โบไฮเดรตอ้าวกินสิครับ รออะไรล่ะพลังงานด้วยครับกินเข้าไป เอาต่อไปก็เป็นเห็ดแดงนะครับเห็ดแดงเรากินเข้าไปได้คาร์โบไฮเดรตโอเค เห็ดเหลืองอันนี้เห็ดไม่ทราบชื่อแดกครับโอ้ชิบหายแล้วครับอาหารเป็นพิษ ว้า ชิบหาย ตอนนี้เรามีเนื้อหนูนะครับแล้วก็เนื้อแคปิบาร่านะครับ เนื้อหนูนี่ยังไม่รู้แต่อาสารอาหารก็น่าจะโอเคอยู่นะครับตะขาบมันกินได้ด้วยนะตะขาบเนี่ย เฮ้ยยาสูบเราก็แห้งแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว ยางไม้ผมยังไม่รู้เลยไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย หอยทากเอ้ยเรามีหอยทากด้วย มันกินได้ เราย่างได้ไหม ย่างได้โอเคแจ๋ว เอาล่ะเดี๋ยวมาทำสิ่งสุดท้ายกันดีกว่านะครับคือชั้นวางของนะฮะ เราวางแถวๆนี้แล้วกันเราวางมั่วๆไปก่อนนะตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากจะจัดแปลนอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะฮะ อ่ะวางไปก่อน มา ใส่อุปกรณ์เข้าไป มันใส่อะไรบ้าง ฮะโอ๊ยโอ๊ย อะไร เป็นอะไร อย่าบอกนะเดินกองไฟ ใช่ไหม หอยทากปริศนา แผลเอ้าเฮ้ยแผลรอยขีดข่วนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้า ชิบหายแล้วก่อนจบคลิปกูยังต้องหาเรื่องให้ตัวเองเหรอเนี่ย โอ้มีปิงครับมีปิงครับมีปิงครับ ปิงเกาะแขนครับพึบเลยมาไงเนี่ย ว้า ไหนโอ้ยแผลอะไรอะ ชิบหายแล้ว <laughs> แย่ว่ะ แย่มาก แย่สุดๆเดี๋ยวเรานอนแล้วข้ามไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เป็นอันเสียเวลา เฮ้ย เดี๋ยว กินก่อนกินก่อน กินก่อน มันบอกผมหิวน้ำบอกผมหิวน้ำ กินน้ำกูต้องแดกน้ำแดกน้ำแดกน้ำด่วนๆครับ แดกน้ำ น้ำไม่ปลอดภัยไม่เป็นไรตอนนี้คือผมเหมือนไม่สบายครับท่านผู้ชม สุขภาพจิตไม่ค่อยดีนัก ชิบหายแล้วอยู่ๆก็ตึกตักตึกตักตึกตัก ตึกตักตึกตัก ตึกตักตึกตัก เอ้ยไม้กระดานใส่ ตอนนี้ผมรู้สึกไม่สบาย ผมอาจจะต้อง ใบยาสูบมันเอาไปทำอะไรได้วะ มันเอาไปทำอะไรได้อะ ใบยาสูบ2อัน ใบยาสูบกับดอกยาสูบมันทำห่าอะไรได้วะ ช่างแม่งนอนดีกว่า นอน เฮ้ย เดี๋ยวอ้าวกูตาย อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ save เกม หายหมด ฮะ เฮ้ยแต่ของยังอยู่ดีเฮ้ยยังไม่มีอะไรเน่ายังไม่มีอะไรดิบ เฮ้ยยังไม่มีอะไรเสีย โอเค โอเคตอนนี้ เหมือนกับเริ่มใหม่ครับตายแล้วเริ่มใหม่โอเค ถ้างั้นก็ เอาเป็นว่า เจอกันคลิปหน้าละกัน ไปละ